ครับ อันนี้คือชุด papr papr ย่อมาจาก Power Air เอ่อ Purify Respirator ครับ Pure แปลว่าบริสุทธิ์ Respirator ก็คือการช่วยหายใจ โอเคครับ ส่วนประกอบก็จะมี สาม อย่าง โอเคครับ ก็ตัว hood hood คุมนะครับ แล้วก็ตัว control และตัว ตัวกรอง ตัว control แล้วก็เอแล้วก็ดูดอากาศ แล้วก็คือตัวนี้ตัวกรอง ตัวกรองเนี่ย มันจะมีกรองสองอย่างนะฮะเขาจะแถมมาให้อันนี้แถมมาให้สิบชิ้น อันนี้คือกรองหยาบคือกรองฝุ่นครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปในในเครื่องเราต้องแกะตัวนี้ก่อน
ได้เลยนะ
โอเคนะฮะ มันจะแถมว่าซองละห้าแผ่นนะฮะ ทั้งหมดสิบแผ่น แล้วเราก็แกะใส่ตรงนี้ นี่คือกรองหยาบนะครับ ตรงนี้ครับ ส่วนกรองละเอียดอยู่ข้างใน กรองละเอียดนี้สำคัญครับ เป็นตัวกรองไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย มันมี มีขนาดการกรองทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์หก ไมครอน ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไมครอนครับ สามารถกรองเชื้อไวรัสได้ได้ทุกชนิด แล้วก็แบคทีเรียด้วย สำคัญตรงนี้ครับ อันดับแรกเราก็เอาวางตัวกรองและหยาบไว้ข้างบนครับ เป็นกรองฝุ่น เสร็จแล้วเราก็เอาฝานี้ปิด
กรองหยาบนี้ใช้ได้ครั้งหนึ่ง
ทับเลย กรองหยาบนี่ใช้ได้ประมาณหกเดือนครับ
หกเดือน
หกเดือนแล้วค่อยเปลี่ยน
ต่อหนึ่งชิ้น
แล้วเราก็กดปิด
มันเบิด
ง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้แรงมาก
เดี๋ยวไปซื้อเพิ่นจ้ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ
แสดงว่าใช้เสร็จกับแต่ละเคสแล้วก็เก็บใช้ได้ไปเรื่อย
แล้วก็กดปิด ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหม
แล้ว คราวนี้เราก็มาหมุนใส่ตัวนี้ ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรจะเปลี่ยนเวลาไหน ตัวนี้มันจะมีสัญญาณทั้งแสงและเสียงบอกว่า ควรจะเปลี่ยนไส้กรองได้แล้ว มันจะมีสัญญาณเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไฟสีแดงนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเคนะฮะ อันนี้ผมอธิบายแล้วเนาะ ไส้กรอง ต่อไปส่วน control ตัวนี้ครับ แล้วตัวตัวดูดอากาศ วิธีการเปิดก็คือเปิดตรงนี้ครับ กดครั้งหนึ่ง ตอนนี้มันแจ้งว่าแบตหมด ผมไม่ได้ชาร์จมานะ ของใหม่ เดี๋ยวต้องได้ชาร์จอีกสิบชั่วโมงให้ burn แบตก่อน ให้รู้ว่าแบตตัวนี้ มันใกล้จะหมดแล้ว
สี่หรือสิบนะ
ก็จะโชว์ฮะ
จ้าสี่หรือสิบ
สามเหลี่ยมตัวนี้ที่ผมว่านี่แหละครับ ถ้าเมื่อไหร่มันตันน่ะ มันจะเป็นสีแดง ตอนนี้มันไม่ตันครับ มันเขียว เขียวก็คือไม่ตัน ถ้าแดงเมื่อไหร่มันจะร้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดเราควรเปลี่ยนไส้กรองแล้ว โอเคไหมฮะ พัดลมตัวนี้คือเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งนี่มีความมีอัดอากาศได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรต่อนาทีนะฮะ ส่วนเลเวลสองนี่เรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นเลเวลสอง นะฮะ มันจะเป็นรูปใบพัดใหญ่ๆ นี่อัดลมได้แรงฮะ สองร้อยยี่สิบห้า ลิตรต่อนาที ถ้าคิดว่าเราหายใจไม่ออกก็ปรับเลเวลสองก็ได้ แต่ตามมาตรฐานของยุโรปนะครับ อี เอ็น หนึ่งสองเก้าสี่หนึ่งกับสี่สองเนี่ย เขาระบุว่า แรงอัดเข้าไปใน hood เนี้ยอย่างต่ำต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อนาที แต่ของ Sunstorm ตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างต่ำสุดนะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าหายใจไม่ออกครับ เย็นด้วย เวลาเราปิด เราก็กด กดแช่ครับ แล้วมันก็จะดับเอง โอเคไหมฮะ เดี๋ยวลองดูครับ ลองดู คือจะได้จะได้เป็นทุกคนครับ พี ซี นะครับ ส่วนหน้ากากนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะเบลอเหมือน face shield หน้ากากนี้มันหนามาก มันทำจากขวดเพชรครับ ปกติขวดเพชรก็คือขวดโค้กมันจะขุ่น แต่เขาผสมไกลคอ มันจะเป็น พี อี ที จี ทำให้ใสนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะเบลอนะฮะ ทัศนวิสัยดีมากถ้าเราส่องจากข้างใน ไม่เบลอนะฮะ ก็มีท่อติดตรงนี้ครับ เพราะว่าอัดลมจากด้านบนลงมา แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น membrane เอาไว้สำหรับหายใจออก เพราะเพื่ออะไร เพื่อคือไม่ให้มันเป็นฝ้า
เป็นฝ้า
ข้างในครับ ไม่ให้มันเป็นฝ้า บางยี่ห้อของจีนเกาหลีไม่มีแบบนี้ เวลาใช้นานๆเนี่ยมันเป็นฝ้าขึ้น ถ้าอากาศข้างนอกมันเปลี่ยนมันเย็น ตรงนี้เป็นฝ้าแน่นอน อันนี้ไม่เป็นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออาสาสมัครคนหนึ่งครับ
พี่พี่ พี่
หล่อสุดแล้วครับ
รอสุด
มีห้องน้ำในตัวไหมปวดเยี่ยว
พี่พี่
เดี๋ยวใส่เข็มขัด
เดี๋ยวพี่เมย์เปิดโค้ดให้
เดี๋ยวเข็มขัดใส่ให้ไม่ได้เลยครับ
นี่ครับ พี่พี่
พี่ถามว่า
ขึ้น
หุ่นแบบนี้ใส่ได้ไหม
หรือปวดเยี่ยวพอดีทดลอง
อ๋อมันมันคุมอะไรมันมันเป็นชุดเหรอ
มันคุมแต่หัวแล้วเพิ่งก็หัวเราะ
ใส่ดอกมันสิเท่เขาบ่
ใส่แล้วรอคือเขาใส่แล้วรอคือเขา
อยู่สิ ห้องบีบเนาะ
หน้าหมู
ลืมบอกไปว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมันสำรองไฟได้ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะฮะ
อ๋อ
คือเราเราสามารถใช้เต็มที่แปด
ชาร์จสองชั่วโมง
ชั่วโมงครับ
ชาร์จสองชั่วโมง
แต่ชาร์จเต็มเนี่ยสองชั่วโมงครับเต็ม
อยู่ได้แปดชั่วโมง
พี่ดอง
ครับ
ถ้าใส่ชุดแล้วนั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยแล้วมีปลั๊กชาร์จเสียบได้เลยไหมหรือว่าต้องถอดก่อน
อ๋อไม่ไม่ครับต้องถอดแบตครับ คำถามดีมากเลยครับ ต้องถอดแบตครับ แบตที่ถอดนี้ครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จเสียบตรงนี้
ใจเร่งเสียบ
นะครับ
ถ้าถ้าถอดมาปุ๊บก็ไฟไม่มีแล้ว
แต่ ใช่ครับอันดับแรกเนี่ย หนึ่งวันผ่านไปเราเราไม่ได้ใช้ชุดเราก็ถอดถอดชาร์จดีกว่าครับ ถอดชาร์จเสร็จวันรุ่งขึ้นเราก็ค่อยมาใส่ให้มันเต็ม ก็ชาร์จแช่ไว้ก็ได้ครับไม่มีปัญหามากกว่าสองชั่วโมงก็ได้ เพราะว่า ครบสองปีมันก็เสื่อมแล้วครับ มีอายุสองปีนะฮะ
มันเผื่อ
มันแบบเท่าไหร่
เดี๋ยวผมเช็คราคาให้ครับ
คือสแกนนะ
เพราะได้ยินว่าเป็นหมื่น
ไม่เป็นไรจ้ะ
สแกนอะไรเงี้ยก็ดีนะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่า
ไม่จำเป็นต้องได้ซื้อนะ
นึกว่าเขาใส่ทิวไปแล้วแบตสิเบิดต่อปลั๊กไฟมาเสียบข้างหลังทำได้
โอเคครับสมมุติว่าน้องคนนี้เขา อันดับแรกเขาต้องใส่ชุดหมีก่อน พี พี อี นะฮะสวมชุดหมี พี พี อี ใส่แมสธรรมดา ไม่ต้องถึง เอ็น เก้าห้า นะครับ แมสธรรมดาเพราะนี้ safe อยู่แล้ว
อ๋อเขาต้องใส่เป็น พี พี อี เหมือนเดิม
ใช่ครับ
เอาอันนี้คลุมตรงหัว
สวม พีพีอีแล้วค่อยเอา hood สวมทับอีกทีหนึ่ง ครับพอสวม พี พี อี เสร็จสมมตินะฮะต้องใส่เข็มขัดครับ
นี่เข็มขัดยาวบ่ล่ะ
น้อง เอว เขาต้องไปลดหุ่นนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่เมย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่า
ได้อยู่นะฮะ
พี่ก็หมดสิทธิ์
หลวมไหม
น้องแอนเนาะ
ดึง
เบอร์สิทธิ์เราสามคนอยู่นี่โต๊ะเกณฑ์เบิดแล้ว
ดึงเลยครับ ดึงเลย
คนขายหัวรอเราสั้นหัว
งั้นโอเคครับ
เอาซื้อซื้อซื้อเกมบอลนะวะ
อ่า
เพราะว่าจะใส่ข้างนอก
สวมฮูดเลยครับ
ต้องถอดตัวไม่ต้องถอด
หัวโตเข้าได้หรือเปล่า
สวมเสร็จแล้วก็ดึง
ดึงหัดคอ
อ่าเดี๋ยวผมแกะเลยครับท่านนี้ไม่ต้องซื้อ
บุย
ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลย
เอา
ที่ดึงเลย
เอาหัวใส่บ่ได้บ่เนี่ย
หัวโตหัวโต
หัวโตเลย อ่าได้แล้ว อ่าน้องดึงเลย
อ๋อเป็นยางยืดเนาะทำไมต้องให้มันพอดี
เอาดึงเลยฮะ
ครับ
ดึงให้เลยครับดึงเองก็ได้
เชื่อมาคอ
เออ
มันรัดไหม
เป็นคนมีขีดเนี่ยไปเนี่ย
เออ เบิ่งไปน้ำมือกับโตกลงไปน้ำ
ต่อท่อนะครับเดี๋ยว ต่อ
อ๋ออยู่เป็นยางยืดสำหรับหัวเลย ต้องดึงให้มันแน่น
ห้ามเปิด
หัวใหญ่บ่อย่างหัวหน่อย
ลืมใส่ไส้กรองโทษนะฮะ
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยวจริงๆต้องใส่ก่อนครับลืม หมุนไปครับหมุนอย่างนี้เลย
โอ้มันมันไม่เป็นฝ้าเหรอ
มันไม่เป็นฝ้า
มันยังไม่เปิดพัดลม
ไม่เป็นฝ้าครับ
กินดีไหมเอเป่าเมื่อกี้กินดีไหม
ส้มตำ
โอเคครับเดี๋ยวกดเลยนะฮะ
โอ้หมวกอ๋อมันก็จะมีอากาศเข้าไป
ฝ้าหายฝ้าหาย โอ้เย็นครับเย็น
เย็นไหม
ไหนหันหน้ามาดิ
หันหน้ามาโอเค
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ฝ้ามันหายเลย
โอเคไหม
ฝ้าหาย
โอเคนะมันปกติเนี่ย
หายหายหายใจปกติอยู่ใช่ไหม
แต่นั้นต้องใส่ชุด พี พี อีกชั้นหนึ่งเด้
เออ ก็เอาอันนี้คลุมหัวพี
เอา
พี
เอากล่องมาเทียบ before after มัน
เอาหมดเท่านี้เหรอคะ มันบ่มีสูตรนั่น
ไม่ไม่มีชุดครับ เราสวมทับ
ชุดที่ดี
พี พีอี ครับ
พี่พี่เอกเข้าใจ
เออชุดที่ดี
อ๋อเข้าใจอยู่
ครับ
แล้วแต่
เข้าใจว่ามันให้ชุดด้วย
ทดทดสอบกรองกลิ่นได้ไหมกรองกลิ่น
หันตูดหันตูด
กลิ่นมันเนี่ยกรองได้ไหมกลิ่น
กิน